สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเจอกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ กับบ่าวโต้งอีสานพาเที่ยวครับพี่น้องเมื่อนี้ผมกะ อยู่ที่เพชรบุรีนะครับ พี่น้องครับนะอยู่บนถนนเพชรเกษม ขาเข้ากรุงเทพนะครับ พาพี่น้องมาเบิง ต้นสัก ของกรมทางหลวงนะครับ นี่ต้นงามครับพี่น้องครับ ปลูกอยู่บนเกาะกลาง ระหว่างทางคู่ขนานครับ สาย ทางหลวงชนบทนะครับพี่น้องครับ เก็บภาพบรรยากาศขากลับ ให้พี่น้องได้รับชมกัน บนถนน เพชรเกษมนะครับ หลังจากออกจาก มาจากตลาดน้ำกวางโจวนะครับ ตลาดน้ำกลางป่าพี่น้อง ร่มรื่นดีนะครับ ร่มรื่นเย็นดีอยู่ในป่าไผ่นะครับพี่น้องเป็นตลาดน้ำที่ทางชุมชนนะครับได้ร่วมมือกัน สร้างขึ้นมานะครับเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวของ เขตชุมชนนั่นแหละครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นที่ สร้างรายได้นะครับ ให้กับชุมชนอยู่แถวนั้นแหละครับพี่น้องครับ นะ น้ำตกกวางโจวนี่เกิดขึ้น จาก ฝายชะลอน้ำนะครับของโครงการในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพี่น้องครับเป็นฝายทดน้ำคือจังภาคเหนือเขาเฮ็ดกันนะครับเอาหินไป กันไว้กันไว้กันไว้นะครับทดน้ำบ่ให้มันแห้งนะครับในฤดูแล้งพี่น้อง คือบ่ต้องการให้ป่ามันแห้งแล้งนะให้น้ำมัน ยังคงอยู่บนภูเขาให้มันชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับพี่น้องครับ อันนี้จะเป็นทิวป่าสักได้พี่น้องครับ ทิวของป่าสักบริเวณ ถนนเพชรเกษม ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ ผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศ การเดินทางนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งอีกจักพักหนึ่งนะครับผมก็จังสิปิดคลิป นะผมเห็น ต้นสักมันงามดีครับพี่น้องครับก็เลย อยากสิเก็บภาพบรรยากาศ ทิวต้นสักนะครับ มาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ใบกำลัง โป่งนะครับพี่น้องใบกำลังเกิดใบสัก หลังจากที่มันพัดใบ เหลือแต่กลางนะครับตอนนี้ก็เขียวนะครับเขียวงาม เขียวชอุ่มเลยนะครับ ใบกำลังออกอ่อนๆเลยนะครับพี่น้องครับ <coughs> ขณะนี้เวลาบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงครึ่งนะครับพี่น้องครับ ฝั่งข้างทางซ้ายนะครับก็จะเป็นป่าเขา ป่าเขาหน้าปังนะครับของ ชาวจังหวัดเพชรบุรี ข้างทางขวามือนะครับ อยู่ระหว่าง ทางคู่ขนานนี่ก็จะเป็น ป่าสักนะครับ ป่าสักข้างทางนะผมเอิ้นว่าป่าสักข้างทางนะครับพี่น้อง สวยนะครับ ขับรถไปก็สบายตาเย็นตาดีนะครับพี่น้องครับ เมื่อกี้ก็แวะซื้อ น้ำตาลสดซื้อลูกตาลเชาะนะครับซื้อขนมตาล อยู่ทางแยกออกมาจากหนองยาปองนะครับ เป็นสินค้าโอท็อปก็ว่าได้นะครับซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์นะครับพี่น้องครับ ซอฟต์พาวเวอร์ของเพชรบุรีอีกอย่างหนึ่งก็คือขนมตาลนะครับ ขนมตาล ลูกตาล น้ำตาลสดนะครับพี่น้องครับ ชื่นใจนะครับน้ำตาลก็โอ้หอมดีนะครับ หอมหวาน ไม่หวานมากนะครับทุกคน
เ
หวานธรรมชาติฮะ
เสียวน้ำใส่
หวานธรรมชาตินะครับ ไปครับพี่น้องครับ ไปครับบ่าวโต้งนะครับติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วครับ วันหยุดก็จังได้ออกมา ถ่ายคลิปบันทึกคลิปให้พี่น้องเราได้รับชมกันนะครับผู้ติดตามทั้งสามร้อยกว่าคนนะครับ ผมก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องที่ ให้การติดตามนะครับกับช่องโต้งอีสานพาเที่ยวนะครับช่อง YouTube ของโต้งอีสานพาเที่ยวแล้วก็ ช่อง ทาง Facebook นะครับพี่น้องครับ โต้งอีสานพาเที่ยวแล้วก็ของดีเลาะวัดนะครับพี่น้อง ผมก็จะมี ช่องทางในการติดตามให้พี่น้องได้ติดตาม การ ออกมาใช้ชีวิตของผมนะครับพี่น้อง การเดินทางของผม อยู่สามช่องทางนำกันนะครับพี่น้องครับ มีโอกาสได้ไปวัดนะครับผมก็จะเอาลงไปทางเพจของดีเลาะวัดนะครับผู้ติดตาม สามพัน กว่าคนนะครับนะ มีโอกาสได้ไปเที่ยวนะครับจังเสียเดินทางสินะครับ ผมก็จะเอาลงช่อง YouTube นะครับพี่น้อง โต้งอีสานพาเที่ยวแล้วก็ Facebook ของโต้งอีสานพาเที่ยว นะครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปของผมนะครับพี่น้องครับ ช่วงทางนี้ใบบ่ทันได้เกิดนะครับ ใบบ่ทันได้เกิดใบไม้บ่ทันได้ปลงนะครับพี่น้อง ก็จะเห็นตะกลางสิล่ะนะ ถามว่ามันมันตายมันไม่ได้ตายเด้พี่น้องครับ ใบมันพัดออก ข้างหน้าก็จะเป็นเขาย่อยนะครับพี่น้องครับ อำเภอเขาย้อยนะครับ จังหวัดเพชรบุรี เดี๋ยวผมบันทึกคลิปจังหน่อยก็จะตัดเข้าเส้นคู่ขนาน นะครับนี่ครับพี่น้องครับข้างหน้าเนี่ย เป็นเขาย่อยนะครับ ถ้านาฝนเนี่ย ก็จะเขียวขจีเลยแหละครับ เป็นเขาหินปูนผสมเขาดินนะครับพี่น้อง ข้างล่างก็จะเป็นดิน ข้างบนก็จะเป็นหินปูนนะครับ ตั้งอยู่นี่เลยเขาลูกแรกนะครับผู้ใดมาลงลงมานะครับทางเพชรบุรีก็จะเห็นเขาลูกนี่แหละครับลูกแรกเลยนะครับ ก่อนสิเข้าตัวเมือง ของฝากของกินหลายนะครับแถว เพชรบุรีเนี่ย <coughs> อีกอย่างเนี่ย วันเสาร์อาทิตย์นี่คนลงมาเที่ยวหลายนะครับ คนลงมาเที่ยวหลาย ตอนนี้ผมพาพี่น้องมาถึงเขาย่อยนะครับพี่น้องครับ อยู่ระหว่างการเดินทาง กลับนะครับ กลับไปสมุทรสาคร ไปมือละหม่องสองหม่องแล้วครับพี่น้องไปหลายหม่องบ่บ่ไหวนะครับ มันสิค่ำก่อน ค่ำก่อนก็ เดินทางก็ รถติดนะครับก็เลย ไปหม่องละมือมือละหม่องนะครับ ที่ละวันนะครับ สำหรับ โต้งอีสานพาเที่ยว ตามสไตล์ โอ้รถหลายแห้งพี่น้องครับฟังขา ขาล่องไต่นะครับขนาดมื้อนี้เป็นวันที่ยี่เอ้ยวันที่สิบสามนะครับขนาดมื้อนี้เป็นวันที่สิบสามเด้ อ่าปกตินี่วันที่สิบสามนี่ทุกคนต้องฮอดบ้านแล้วเด้อครับพี่น้อง ทุกคนต้อง <coughs> พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว นะแต่แต่ จังว่าแหละครับบางบริษัทบาง ที่ทำงานเขาบ่ได้ปิดก่อนนะครับ เขาบางบริษัทปิดก่อนนี่ของผมนี่ก็เปิดเร็วนะครับ อ่าบริษัทใดปิดช้านี่ก็เปิดช้าตามไปนะครับพี่น้องครับ เราก็มีโอกาสได้อยู่บ้าน โดนขึ้นกว่าเก่าก็ว่าได้นะครับ ไปครับพี่น้องครับ โอ้ติดหลายแฮงพี่น้องเอ้ยฟังทางผมนะ ติดหลายอีหลีเด้อบ่ได้เว้าเล่นเด้อ นะเบิ่งข้างๆกล้องก็ได้นี่ครับนี่ข้างกระจกฟังทางผมครับนี่ก็เย็นรถอยู่นี่อาญะเลยนะครับ เอาพี่น้องครับคลิปนี้ก็ สมมาพาควรแล้วนะครับพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับก่อนสิจากกันนะครับพี่น้องก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดคอมเมนต์นะครับให้กับโต้งอีสานพาเที่ยวนะครับ เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปใหม่ๆออกมาพี่น้องได้รับชมกัน นะครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ